โอเคผมก็ไปฟาร์มมาแล้ว ถึงด่านที่ห้าสิบ ไม่เรียกด่านได้ไหมวะ ได้เลยมั้งเนี่ย แล้วก็มาสุ่มกันนะครับ มีหกร้อยสี่สิบก็ได้ในหกกล่อง ครับ อุ้ย ได้ดาบ อ่ะ ดาบคู่ แล้วก็โล่เหรอ โล่เข้าที่ปากปะเนี่ย ไปกันต่อ ขวาน อุ้ย แล้วก็ชุดนักโทษ ปึ๊บ เอา มี มีมวยด้วยเหรอ แล้วก็มีแมส เฮ้ย ดาบโจรสลัดนี่ เฮ้ย แว่น แว่น อุ้ย มีอะไรแปลกๆ เออ อันนี้อะไรวะเนี่ย ของคนจีนมาเที่ยวแบบไว้ควง มาอีกอันนึง ปึ๊บ อุ้ย ได้ขวาน สองด้านด้วยโจ๊กเกอร์นี่ อ่า แล้วมาแต่งตัวสักหน่อยละกัน เอานี่หมวกแล้วเนี่ย แมส แว่น เฮ้ย เฮ้ย เฟี้ยว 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 มีแว่นกับโจ๊กเกอร์นี่น่าสนใจนะ เดี๋ยวไปเสื้อก่อน เสื้อนี่เหมือนเป็นสูทซันจิเลยวะ เสื้อโจ๊กเกอร์เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ขาสั้น อ่ะ อันนี้ดีกว่า ถ้าโจ๊กเกอร์น่าจะเข้ากันเกินไปนะ เพราะว่าสูท สูทโจ๊กเกอร์แล้วกางเกงเหมือนเป็นกางเกงโจ๊กเกอร์ด้วยนะ มันเข้ากันเกินไป เออ ไม่ ไม่ ไม่ดีกว่าวะ นี่ใส่แว่นแล้วก็เสื้อดำ นี่ แนวไหนวะเนี่ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่แบบเฟี้ยวๆ แล้วผมเล่นมาถึงด่านที่ห้าสิบนี่ก็คล้ายๆเดิมนะ มันมีแค่เปลี่ยนพื้นหลังแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ศัตรูนะ ก็โหดอยู่มั้ง บาง บางตัว ที่โหดก็จะเป็นอาวุธสั้นๆนะที่มันโหด ส่วนอาวุธยาวมันแก้ได้ง่ายมากเลยครับ ก็ผมก็ใช้แต่อันนี้มาตลอดเลยนะ อุ้ย เหมือนอันนี้จะโหดสุดแล้วปะ มันอยู่บนบนเลย บนสุดเลยนะ โหดสุดแล้วมั้ง ผมก็ว่าทำไมผมเล่นใช้อาวุธตัวนี้ผ่านมาได้เรื่อยๆนะ แต่ก็จะลองดูอันอื่นบ้าง อ่า อันนี้ อ๋อ มีโล่กับดาบใช่ไหม ก็ขวาน โห ขวานใหญ่มาก เฮ้ย หมัดไหม เฮ้ย อันนี้ใหญ่จังวะ ดาบโจรสลัด เฮ้ย นี่น่าสนใจ <laughs> เหมือนก้านกล้วยเลย ไป ขออีกสักตาหนึ่ง อุ้ย ลองแบบไม่เซตเลยนะ มาอยู่ที่สนามมวย ฮะ มันไม่ได้ฟาดเหรอ ขอขออีกทีได้ไหม มันไม่เห็น มาเอ้า เหมือนกันเลยนี่ ชาร์ป เออ เริ่มโหดแล้วเนี่ย เหมือนกันเลย ชาร์ป เฮ้ย ไม่ได้แล้วเนี่ย เอ้า <laughs> มันไม่เห็นฟาดเลยวะ โอ้ย ไม่ ไม่มันเลยอะ นี่ท่าแปลกๆไปแล้วกัน จอ ฮะ ฮะ อ๋อ ดาบมันเล็ก มันก็ว่าชนะได้ไง ขอ ขอลองขวาน ไม่หมัด หมัดดีกว่า หมัดเมา เหมือนมันเอามาถือไว้เฉยๆเลยนะ จอ อะ ตั้งการ์ดขึ้นมาครับ นี่ ตั้งการ์ดต้องตั้งแบบนี้ จอ ตั้งการ์ดแล้วก็สวน ฮะ เฮ้ย มันสวนจริง <laughs> อย่างเฟี้ยวอ่ะ อ่ะ ซูมไปทีนึง เฮ้ย อันนี้ damage สี่เลยนะ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ผมขอ เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวอันเนี้ย อ่ะ เราได้อะไรมาอีกวะ โอ้ย แต่งตัวโคตรแปลกโห damage สี่โหเกือบตันแล้วเนี่ยชุดก็โหแต่ชุดมีเยอะมาก มาสักหน่อยแล้วกัน ขอลองอ๋อโล่โล่ไว้บังแล้วก็นี่ เฮ้ยโล่ต้องตั้งแบบนี้โอเค มาเลยครับคุณลุง อ๋ออ้าวอ้าวฮะ ได้ไงวะ แบบไม่เซ็ตเลยนะ โอ้ชอ ไม่ได้วะ ฮะได้ด้วยเหรอวะ ไม่ได้ไม่ได้น่าจะแพ้ตั้งขึ้นมา ตั้งการ์ดคู่ โอ้ชอ ฮะ เฮ้ยนารูโตะครบเซตเลยนี่เฮ้ย ตอนแรกผมจะพอแล้วนะผมเห็นอันนี้แล้วแบบ เฮ้ย เฟลเฟลเฟลนารูโตะถือดาบด้วยเหรอวะ เนี่ยดาบซามูไร เฮ้ยนี่ดีนี่ดี โห damage เวอร์นะเนี่ยเนี่ย เฮ้ยผมชอบว่ะขอลองหน่อยแล้วกันชอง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  มาถือตรงๆนี้เลย อ้าว ถือแบบนี้แล้วกัน เฮ้ยอ่าได้อยู่นะครับแรงแรงแรงเอาแบบไม่เซตอะไรเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้วะ นารูโตะท่าพิสดาร ขาแยกเงา หนึ่งล่าง อ๋อ ท่าอะไรของมันวะ นี่ท่านี้ จงเฮ้ย ได้ได้ไงวะ เฮ้ยอ๋อแทง โอเคโอเคได้อยู่ ก็สนุกดีนะเกมผมไม่เคย เล่นเกมอะไรแปลกๆแบบนี้เลยก็ก็เคยเล่นอยู่มั้งแต่ก็แปลกดีครับเกมนี้สนุกดีได้ผ่อนคลายเงินไม่ได้หายากด้วยนะเล่นตาหนึ่งก็ชนะก็ได้เลย แล้วด่านหนึ่งก็ไม่ได้ยากด้วย แล้วก็มีอาวุธหลากหลายนะครับ damage damage นี่ไม่น่าเกี่ยวมากมั้งแค่โดนก็ชนะได้แหละแต่ damage เยอะๆก็ชนะง่ายเลยนะ ส่วนก่อนนี่ก็ ไม่รู้มีประโยชน์หรือเปล่าแต่ก็น่าช่วยอยู่มั้ง ก็เดี๋ยวไปว่าผมขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย